สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกาประจำวันศุกร์ที่ 2 เมษายนนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาเจาะลึกถึงรายละเอียดของบิลฉบับ 2.25 ล้านล้านเหรียญที่ประธานาธิบดีไบเดนได้มีการนำเรื่องเข้าสภาสหรัฐ เรามาดูกันนะคะว่าในบิลฉบับนี้จะมีเงินช่วยเหลือรอบ 4 2,000 เหรียญต่อเดือนที่ทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยู่หรือไม่ นอกจากนั้นเราก็จะมาเจาะกลุ่มหุ้นที่ได้รับผลประโยชน์จากแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน 2 ล้านล้านเหรียญที่ว่านี้นะคะ แล้วก็จะมาสรุปกันนะคะว่าท้ายสุดแล้วใครจะเป็นคนจ่ายเงินก้อนนี้ 2 ล้านล้านเหรียญ Microsoft ได้รับเลือกจากกองทัพสหรัฐหรือว่า US Army ให้เป็นผู้ผลิตแว่นตา AR สำหรับใช้งานทางการทหารกับสัญญามูลค่ากว่า 21,000 ล้านเหรียญสหรัฐ แว่นตา AR นี้จะไฮเทคขนาดไหน ทำอะไรได้บ้าง เรามาฟังกันค่ะ อัปเดตสั้นๆของคนที่ได้รับเงิน Unemployment Benefits ในปีที่แล้วนะคะ ซึ่งมีคนที่ได้รับเงินส่วนนี้มากกว่า 40 ล้านคนในสหรัฐสำหรับเงินช่วยเหลือคนว่างงานในช่วงโควิด และเฉลี่ยแล้วได้รับเงินคนละ 14,000 เหรียญนะคะในปีที่แล้ว ซึ่งหลังจากนั้นก็มีการ ออกกฎหมายมาใหม่นะคะว่าเงิน 1,200 เหรียญแรกที่ได้รับไม่ต้องเสียภาษี และทาง IRS ก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะคะว่าจะมีการคืนเงินภาษีส่วนนี้ให้กับทุกคนในเดือนพฤษภาคมหรือว่าเดือนหน้านี้แล้ว และก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันลีก็ขอให้ทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ช่วยกันกดไลค์นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าด้านล่าง วันนี้ขอสัก 2,000 ไลค์นะคะ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า และที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามลีก็ขอร้องนะคะ ขอฝากให้ทุกคนช่วยกดปุ่ม subscribe สีแดงด้านล่างนะคะ เพราะว่าจะเป็นการสำคัญมากๆที่จะช่วยให้ช่อง LEE USA ได้เจริญก้าวหน้าเติบโตต่อไปนะคะ ถ้าใครยังไม่กดก็ขอฝากช่วยกดนิดนึงนะคะ เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ นั่นก็คือข่าวของบิลฉบับใหม่ล่าสุด 2.25 ล้านล้านเหรียญที่มีการเปิดเผยในรายละเอียดในวันพุธที่ผ่านมาที่พิตสเบิร์กจากประธานาธิบดีไบเดน โดยแผนการลงทุนดังกล่าวมีรายละเอียดดังนี้ อย่างแรกก็คือจะมีการใช้งบประมาณ 621,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นสะพาน ทางหลวง ไฮเวย์ ฟรีเวย์ โทเวย์ต่างๆ ถนน รวมไปถึงท่าเรือ และเงินในจำนวนนี้นะคะ จะมีเงินจำนวนกว่า 174,000 ล้านเหรียญนะคะ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาและก็สนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งลีก็อยากให้ทุกคนจำตรงนี้ไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าลีจะมีการพูดถึงเรื่องหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากโครงการที่กล่าวมานี้ นอกจากนั้นนะคะ ในบิลฉบับ 2.25 ล้านล้านเหรียญก็จะมีการใช้งบ 4 แสนล้านดอลลาร์ สนับสนุนสวัสดิการผู้สูงอายุและก็ผู้ทุพพลภาพ รวมไปถึงปรับปรุงโรงพยาบาลทหารผ่านศึกหรือว่า VA นั่นเอง แล้วก็จะมีการอัดฉีดงบประมาณ 3 แสนล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 1 แสนล้านเหรียญในการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคทางด้านน้ำ 1 แสนล้านเหรียญพัฒนาระบบ High Speed Internet และอีก 1 แสนล้านเหรียญเพื่อสร้างเครือข่ายไฟฟ้าที่มีความยืดหยุ่นที่สูงมากขึ้น และก็จะมีการใช้งบอีก 3 แสนล้านเหรียญนะคะ เพื่อที่จะสร้างที่พักอาศัยสำหรับครอบครัวคนชั้นกลาง รวมไปถึงผู้ที่มีรายได้น้อย แล้วก็ มีการปรับปรุงแล้วก็สร้างอาคารเรียนให้เพิ่มเติมมากขึ้น นอกจากนั้นก็จะมีงบประมาณขนาดใหญ่อีกส่วนนะคะกว่า 580,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อสนับสนุนการวิจัย พัฒนาศูนย์วิจัยทางด้านเทคโนโลยี และพัฒนาการจ้างงานทางด้านเทคโนโลยีให้เพิ่มเติมมากขึ้น เราไปต่อกันที่เรื่องหุ้นนะคะ หลังจากที่บิลฉบับนี้มีการเปิดเผยออกมา และมีการลงรายละเอียดว่าจะมีเงินจำนวน 174,000 ล้านเหรียญเพื่อใช้ในการพัฒนาและก็สนับสนุนในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐ หุ้นที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะโดยตรงอย่าง Tesla หรือว่า NIO ก็มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว รวมไปถึงหุ้นที่เกี่ยวกับ บริษัทที่ทำสถานีรถยนต์ไฟฟ้านะคะ อย่างเช่น ChargePoint หรือว่า Blink นะคะ ก็ได้มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากๆ ซึ่ง ChargePoint ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่ลีถืออยู่นะคะ แล้วก็ถือไว้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงมากๆใน portfolio และในวันพุธที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดหลังจากที่มีการประกาศในรายละเอียดของบิลฉบับ 2.25 ล้านล้านเหรียญนี้ แล้วก็มีการบอกว่าจะมีการสร้างสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐที่เพิ่มเติมมากขึ้น หุ้น ChargePoint ตัวนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็มีการเพิ่มขึ้นกว่า 18%นะคะ ในช่วงเวลาทำการเปิดขายปกติ แล้วก็อีก 3 กว่าเปอร์เซ็นต์ หลังจากปิดตลาดหรือว่าในช่วง after market ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นสูงประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว และสำหรับคนที่คิดจะลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้น EV รถยนต์ไฟฟ้า สถานีชาร์จแบตรถยนต์ไฟฟ้า รวมไปถึงหุ้นในกลุ่มเหล็ก และก็อุตสาหกรรมต่างๆ ที่จะเกี่ยวข้องกับการสร้างสะพาน สร้างถนนหนทางต่างๆ ตามข้อเสนอล่าสุดของประธานาธิบดีไบเดนนั้น ก็แนะนำให้ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการลงทุนนะคะ และที่ลีนำมาเล่าวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้ทุกคนไปซื้อหุ้นตัวนี้ตามนะคะ เพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามามากว่าลีซื้อหุ้นตัวไหน แต่ที่นำมาเล่าในวันนี้ก็เพราะว่าหุ้นที่ลีซื้ออยู่มันไม่บังเอิญตรงกับแผนการพัฒนาประเทศของไบเดนนะคะ หุ้นตัวนี้มันถึงขึ้นมา การลงทุนนั้นก็เป็นความเสี่ยง ย้ำอีกครั้งนะคะว่าใครจะลงทุนควรศึกษาหาข้อมูลให้รอบคอบก่อนนะคะ เพราะว่าหุ้นนั้นก็มีขึ้นแล้วก็มีลงตามสถานการณ์ต่างๆ อย่างเช่นหุ้น Charge Point ของลีที่มันขึ้นวันนี้ก็เพราะว่ามีแผนการของรัฐบาลออกมาว่าจะสร้างสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้น 500,000 สถานีทั่วสหรัฐอเมริกา หุ้นมันถึงขึ้นนะคะ ส่วนหุ้นมันจะลงหรือไม่ ถ้ามีข่าวที่ไม่ดีออกมา มันก็สามารถลงได้เหมือนกัน และเหตุผลหลักๆที่ลีไม่เคยบอกว่าซื้อหุ้นตัวไหน ก็เพราะว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่ในช่อง LEE USA นะคะ เป็นคุณผู้ชมที่อยู่ในช่วงวัยเกษียณหรือว่ากำลังจะเกษียณ ลีกลัวว่าหลายๆคนถ้าบอกชื่อหุ้นที่ลีซื้อไปแล้ว หลายๆคนไม่ทำการศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนำเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตไปลงทุนในหุ้นตัวที่ลีพูด หรือว่านำเงินไปลงทุนมหาศาลไปลงทุนในหุ้นตัวนั้น แล้วเกิดการเสียหายขึ้นมา เงินเก็บทั้งชีวิตของคุณมันก็อาจจะหายไป แล้วก็จะเป็นส่งผลกระทบอย่างมากนะคะในช่วงวัยเกษียณของคุณผู้ชมของช่อง LEE USA ลีจึงไม่ได้บอกว่าซื้อหุ้นตัวไหน เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่จะนำเงินไปลงทุนในตลาดหุ้น ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนสำคัญมากๆ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าหากคุณเสียเงินทั้งหมดขึ้นมาหรือว่าขาดทุนเป็นจำนวนมหาศาลนั้น คนที่คุณจะโทษได้ก็คือโทษตัวคุณเองนะคะ ที่ไม่ศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆก่อน และสำหรับคนที่ไม่ทราบนะคะ บิลฉบับ 2.25 ล้านล้านเหรียญที่เพิ่งออกมานี้ เป็นแค่ครึ่งแรกของบิล Infrastructure ของประธานาธิบดีไบเดนซึ่งครึ่งหลังอีก 2 ล้านล้านเหรียญนั้น จะตามมาในปลายเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ และสำหรับแพ็กเกจ 3-4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ก็จะแตกต่างจากแพ็กเกจ 1.9 ล้านล้านเหรียญที่ใช้เงินกู้นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจฉบับใหม่จะเป็นการหาเงินจากการลดรายจ่ายของรัฐบาล และเก็บภาษีคนรวยเพิ่มตามที่ไบเดนได้หาเสียงไว้ เรามาดูกันนะคะว่าการขึ้นภาษีคนรวยจะสามารถนำเงินมาโปะบิลฉบับ 3-4 ล้านล้านเหรียญนี้ได้หรือไม่ เรามาดูข้อมูลกันนะคะ จากกระทรวงการคลังสหรัฐในปีที่แล้วนะคะ มีการเก็บภาษีส่วนบุคคลอยู่ที่ 2.95 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ภาษีส่วนบุคคลก็หมายถึงภาษีที่คนทั่วไปทำงานได้แล้วก็ไปจ่ายให้รัฐบาลสหรัฐนั่นเอง ส่วน Corporation Tax หรือว่าภาษีภาคนิติบุคคลนั้น ในปีที่แล้วเก็บอยู่ที่ 230,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ภาษีส่วนบุคคล 3 ล้านล้านเหรียญสหรัฐในปีที่แล้ว ภาษีภาคนิติบุคคล 230,000 ล้านเหรียญในปีที่แล้ว ก็จะเห็นความแตกต่างนะคะว่าภาษีที่เก็บนั้นจะมาจากภาษีรายได้ส่วนบุคคลมากกว่านิติบุคคลอยู่หลายเท่าตัวเลยทีเดียว ส่วนประธานาธิบดีไบเดนนะคะ ที่ออกมาบอกว่าจะเพิ่มภาษีภาคนิติบุคคลจาก 21% เป็น 28% นั้น จาก 21% ไป 28% ก็เท่ากับ 33% นะคะที่ทางนิติบุคคลจะต้องจ่ายมากขึ้น หมายความว่าหากประธานาธิบดีไบเดนมีการเพิ่มภาษีภาคนิติบุคคลหรือว่า corporation tax มากขึ้นจาก 21% เป็น 28% จากเดิมที่นิติบุคคลจ่ายอยู่ที่ 230,000 ล้านเหรียญต่อปี จะเพิ่มเป็น 36,000 ล้านเหรียญต่อปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นมา 33% นะคะ แล้วเราลองมาเทียบดูกับเงินที่ ภาคส่วนบุคคลนั้นจ่าย ซึ่งอยู่ที่ 2.95 ล้านล้านเหรียญหรือตีเป็น 3 ล้านล้านเหรียญต่อปีนะคะ 3 ล้านล้านเหรียญต่อปีของเงินที่เราจ่าย ในการเสียภาษีคนธรรมดาอย่างเช่นลีหรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ที่ต้องเสียภาษีรายได้ให้กับสหรัฐคิดเป็นจำนวน 3 ล้านล้านเหรียญต่อปี ไปเทียบกับภาษีภาคนิติบุคคลหลังจากขึ้นมาแล้วจ่ายอยู่ที่ 3 แสนล้านเหรียญต่อปีเท่านั้น สุดท้ายแล้วการนำงบประมาณของสหรัฐไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนหนทาง บิลฉบับใหม่ต่างๆ การให้ทุกคนเรียนฟรี หรือว่าการให้เงิน Child Tax Credit รวมไปถึงเงิน Stimulus Check สุดท้ายแล้วใครเป็นคนจ่าย ทุกคนน่าจะได้คำตอบนะคะ ไปต่อที่ข่าวต่อไปนะคะ Microsoft นะคะ ก็ชนะโครงการผลิตแว่น AR ให้กับกองทัพสหรัฐ โดยจำนวนมูลค่าของสัญญานั้นสูงถึง 21,000 ล้านเหรียญเลยทีเดียว กองทัพบกสหรัฐหรือว่า US Army เลือกบริษัท Microsoft ให้เป็นผู้ผลิตแว่น AR สำหรับการใช้งานทางทหาร ซึ่งก็จะเป็นแว่นตัวเดียวกันกับในการฝึกฝน ซ้อมรบและก็รบจริงนะคะ โดยจะใช้เทคโนโลยี HoloLens ของทางบริษัท Microsoft ซึ่งโครงการนี้นะคะ ทางกองทัพบกสหรัฐก็ได้ลองทดสอบ HoloLens รุ่นปกติมาตั้งแต่ 2018 นะคะ และหลังจากเสร็จการทดสอบก็ตัดสินใจให้ Microsoft รับงานผลิตแว่นจริง แล้วก็จะเป็นแว่นรุ่น Custom Made หรือว่ารุ่นสั่งทำพิเศษขึ้นมา ตามต้นแบบในภาพนะคะ รูปแบบการใช้งานก็จะมีการแสดงแผนที่เข็มทิศ ภาพความร้อนขึ้นมาบนกระจกของแว่น และสำหรับคนที่ชอบการรายงานข่าวของช่อง LEE USA ก็ขอฝากกดปุ่มไลค์ กดปุ่มแชร์ แล้วก็กดปุ่ม subscribe ด้วยนะคะสำคัญมากๆ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะกดปุ่มไหนก็แล้วแต่มีประโยชน์มากๆนะคะ ที่จะช่วยให้ช่อง LEE USA เจริญก้าวหน้าต่อไป จากการคำนวณสถิติต่างๆ แล้วก็ระบบอัลกอริทึมของ YouTube นั้น ถ้าสมมติว่ามีคนกดไลค์เยอะๆ คอมเมนต์เยอะๆ แชร์เยอะๆ ติดตามไม่เยอะ ช่องของ LEE USA ก็จะได้ไปต่อแบบว่าอย่างยาวไกลเลยนะคะ จากการพิจารณาของ YouTube เพราะฉะนั้นหากใครไม่เคยกดปุ่มใด ๆ ให้ช่อง LEE USA เลยลีก็ขอนะคะ ช่วยกดปุ่มไลค์หรือว่ากดแชร์ คนละไม้คนละมือนิดๆหน่อยๆ ช่วยกันนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย